Keep, keep, keep the, the,
ให้แก่ประชาชน เป็นเสมือนเสาหลักที่ค้ำยันความถูกต้อง
keep the, keep, keep,
ตอนที่ สี่ วิธีการส่งความเห็นระหว่างศาล
ท่านผู้ชมครับ โดยหลักแล้วไม่สามารถที่จะส่งความเห็นระหว่างศาลจากศาลหนึ่งไปยังอีกศาลหนึ่งได้โดยตรงนะครับ แต่เมื่อศาลที่จัดทำความเห็นระหว่างศาลได้จัดทำความเห็นเรียบร้อยแล้ว จะต้องส่งความเห็นนั้นผ่านหน่วยงานธุรการกลาง ไปยังศาลที่ผู้ร้องยื่นคำร้องว่ามีเขตอำนาจ หรือกรณีที่ศาลนั้นเห็นเองว่าศาลนั้นมีเขตอำนาจ เพื่อให้จัดทำความเห็นระหว่างศาลต่อไป
ยกตัวอย่างในกรณีที่ศาลยุติธรรมเป็นผู้ส่งความเห็น แม้ในจังหวัดที่มีศาลปกครอง ให้ศาลยุติธรรมนั้นส่งความเห็นไปให้สำนักงานศาลปกครอง ซึ่งเป็นหน่วยงานธุรการกลางก่อน
เอกสารที่จะต้องจัดส่งไปพร้อมกับความเห็นได้แก่ สำเนาเอกสารในสำนวนความที่จำเป็นต่อการพิจารณา เช่น สำเนาคำฟ้อง คำให้การและเอกสารท้ายคำฟ้องที่จำเป็น เช่น สัญญาฉบับพิพาท เป็นต้น ทั้งนี้ ศาลผู้ส่งไม่ควรส่งสำนวนความฉบับจริงไปด้วย เมื่อหน่วยงานธุรการกลางได้รับความเห็นพร้อมเอกสารที่เกี่ยวข้องแล้ว ควรตรวจสอบเอกสารที่ได้รับว่าสมบูรณ์ครบถ้วนหรือไม่ แล้วจึงส่งให้ศาลในความรับผิดชอบจัดทำความเห็นต่อไป หลังจากศาลในความรับผิดชอบได้รับความเห็นแล้ว ให้ศาลนั้นรีบจัดทำความเห็นและส่งเรื่องกลับไปยังศาลผู้ส่งโดยตรง ไม่ต้องส่งเรื่องผ่านหน่วยงานธุรการกลาง แต่ต้องแจ้งให้หน่วยงานธุรการกลางของตนทราบ พร้อมทั้งส่งสำนวนความเห็นไปพร้อมกันด้วย
ท่านผู้ชมครับในตอนต่อไปเราจะมาติดตามกันต่อว่า ในขั้นตอนการทำความเห็นนี้หากทั้งสองศาลมีความเห็นระหว่างศาลที่แตกต่างกัน จะต้องดำเนินการต่อไปอย่างไร หรือกรณีที่ศาลทั้งสองศาลมีความเห็นพ้องกันในเรื่องเขตอำนาจศาลจะต้องดำเนินการต่อไปอย่างไร สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
Keep, keep, keep the, the,
ให้แก่ประชาชน เป็นเสมือนเสาหลักที่ค้ำยันความถูกต้อง
keep the, keep, keep,